สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว business class นะครับ มันเยอะมากผมก็เลยให้ผู้ช่วยมาช่วย เห็นไหมครับ ผู้ช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยผู้ช่วย ผมเอามุมมองแบบ free time นะครับ ไม่ใช่ free time ดิ free sport เนี่ยครับ มันอาจจะยากนิดนึงควบคุมยากนิดนึง
เอาแล้วดิฉัน
นะครับ
ดิฉันไปไหนอะ
อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟ VIP นะ อันนี้เซิร์ฟรวมนะ เซิร์ฟรวมมันก็จะประมาณนี้นะครับ
แล้วฉันต้องตามไปที่ไหน
ตามมาตามมาครับ เดี๋ยวผมขอเสกเครื่องบินมาก่อนเครื่องบินลำไหนรู้ป่ะ หนึ่งขอหาก่อน นี่นี่เครื่องบินลำผม แล้วก็
เข้าไปนี่เหรอ
เสร็จแล้วครับ แล้วก็ ตามมาครับผู้ช่วย ผู้ช่วยใหม่ของผม นี่นี่โอเค ไม่ซื้อดีกว่า ไอ้นี่ไม่สำคัญ ไม่สำคัญ ซื้อก็ได้
มันบอกให้ดิฉันไปทางโน้น
เออ แม่เป็นผู้ไม่ใช่แม่ดิ เพื่อนเป็นผู้ช่วยใหม่ แต่มันก็แม่นะครับ มันก็เป็นแม่ผม ตามมา
รอด้วย
คราวนี้ก็จะมี business class กับ first class เพราะฉะนั้นมันจะเยอะนิดนึงผมก็เลยให้ผู้ช่วยมา
รอด้วย
ครับ เข้าได้เลย
ไหน
แม่เข้าได้ไหม
เนี่ย
เข้าตรงประตูดิ เข้าตรงประตู
โอเค
เข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้
เอ้าบ้าก่อน
ไม่ใช่เขาให้ฉันเป็นมือใหม่มั้งดิฉันไม่ advance เท่าคุณหรือเปล่า
ไปหนึ่งผมขอใส่ อันนี้ค่ะ ผมทำอะไรรู้ไหมครับ
ครับ เขาไม่ให้ดิฉันเข้าไปกับคุณหรอก ฉันพยายามแล้วเห็นไหมฉันกระโดดอยู่
แป๊บนึง เดี๋ยวจอยไปเดี๋ยวจอยไป เกมมันอาจจะบั๊ก
ถ้าเอาแล้วอย่างนี้คุณจะมี business class ไหม
มี มันมีอยู่แล้วอ่ะประเดี๋ยวเขาเป็นเซิร์ฟ โอเค ถูกเซิร์ฟแล้วเกือบออกไปเลยกับกดออก
ไม่ไม่มันให้ดิฉันไปทางโน้น เห็นไหม
เห็นเห็น
stream ใหม่ไหม
ไม่เป็นไรนะครับ ไหนไหนไหนผู้ช่วยผู้ช่วยอยู่ไหน ผู้ช่วยเดี๋ยวผมจะเรียกผู้ช่วยใหม่นะ โอ้สายการบิน โอ้เลยมาต้องไกลไปประเทศนี้อาหารแบบนี้
โอ้เดินไม่เป็น
ก็ อันนี้ไม่เอาแล้วก็ อะไรรู้ไหม
นี่เจอคุณแล้ว
หาผู้ช่วยก่อน
แล้วไงต่อ
ไม่มีผู้ช่วยอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรครับมือใหม่มือใหม่
ไม่รู้ ให้ฉันทำ เชิญ
ฮะ
เชิญ
เนี่ย
มันเข้าไม่ได้เขาบอกชั้น เลเวลของดิฉันคงไม่เท่ากับเลเวลของคุณอ่ะ งั้นคุณก็ต้อง เอาก่อนเนาะ
ไม่เป็นไร
นี่ได้เข้าร่วมประสบการณ์ของคุณแล้ว ฮะ นี่คุณก็เล่นของคุณไป
นะครับ
มีคนนี้หรือเปล่าคุณเพ้งคุณอะไร
ฮะ
มีเพื่อนของคุณเข้ามาร่วมประสบการณ์กับคุณแล้วคุณก็ไปตามลูกศรเขาสิ
ไหนคุณเพลงอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาร่วมแล้วเดี๋ยวเขาคงจะตามคุณมาแหละคุณก็ไปตามลูกศรของคุณก่อนไป
ไปเลย คุณเพลงอยู่ไหน เพลงอยู่ไหนอ่ะ เพลงไหนเพลงอ่ะ ไหนเพลงอ่ะ เอ้า เพลงไม่ได้จอยมา ตามมาคุณ
เขาร่วมประสบการณ์คุณแล้วนะ
ไม่ได้ออกทำไมออกทำไม
ออกเพราะว่าดิฉันเลเวลไม่เท่าคุณ มันไม่สามารถเข้าได้
มันไม่มีเลเวลเกมนี้
แต่ฉันเล่นกับคุณไม่ได้เข้าใจไหม
ไปหนึ่งเพื่อนยังเล่นกับอิมได้เลยแล้วเพื่อนเขาก็เข้ามาไม่ได้ก็เลยคุยกับเพื่อน เข้าใจปะ
คุณเข้ามด
ค่าอิมดิ มาแล้วแม่จะสามารถขึ้นของอิมได้ไหม
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงจุดลำที่9กับลำที่10แล้วเนี่ย
ดิฉันยังไปไม่เอาเป็นเลยเนี่ย
ดูผู้ ดูดิคนตั้งเยอะ
แล้วไม่คุณ ดิฉันตามไปไม่ถูกคุณพาดิฉันไปหน่อย
โอ้ย วันหนึ่งผมขอบังคับอีกไอดีหนึ่งครับก็คือไอดีผมอ่ะ
ไปเดี๋ยวคุณแม่
เออ
ไปทางนี้เหรอดิฉันไปเองก็ได้ไม่เวียนหัว
มันมีลูกศรให้ไปอยู่เนี่ย เนี่ยเริ่มต้นจะเป็น250 บาทนะครับส่วนเยอะที่เราทำเองเนี่ยก็จะเป็นเยอะสุดน่าจะล้าน ไม่รู้ครับเยอะสุด
เจอคุณยัง โอ้เวียนหัว
เนี่ยคนเยอะไหม
อืมดิฉันตามคุณไป
ของผม
คุณอยู่ไหนอะคุณ
นี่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 
โอเคก็เด้งอยู่แล้วเหรอ
ใช่ผมเข้าเครื่องบินมาแล้วจะได้ไหมรุ่นอ้าว
ก็บอกแล้วว่าเวลดิฉันไม่ได้คุณไปจัด
แม่ นะแม่ แล้วเราแยกกันนะว่าเราจะขึ้นเครื่องบินลำไหน
โอเค
จะได้รู้ไงว่าประสบการณ์ economy class เป็นไง สวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาอีก2 ID น่ะ มาอ่านนะครับเดี๋ยวอีก ID หนึ่งอ่ะก็จะมาเป็นอันนี้ด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูอีกภาพด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็น2ภาพแต่อีกภาพก็จะเป็น economy class นะครับ ว่า business class กับ economy class มันจะเป็นไงคุณรู้ไหมครับว่า economy class เนี่ยไม่ใช่ business class เนี่ยเวลามาก่อนใช่ไหมมันจะให้แจกอาหารก่อนครับ ค่อยมา economy class ปิดตรงนี้ดิ เปิดก่อนเปิดก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน แล้วไหนอันนี้คือคน business class นะครับ ที่เหลือยังนั่งอยู่ใช่ไหม ที่เหลือนั่งอยู่ครับ ที่เหลือคือ economy class นะครับ เดี๋ยว ผมพาไปดูประสบการณ์อีกแบบนะครับนี่คือประสบการณ์อีกแบบเห็นไหมครับ นั้นเดี๋ยวผมกลับมาที่มุมมองของผมแล้วกัน ไม่ต้องดูหรอกเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยดูตอนผมอันนี้เสร็จ ตอนสุดท้ายแหละว่ามันเป็นไงนะครับ economy class กับ business class มันแตกต่างกันยังไงครับ นี่บอกก็เป็นสองบอกแล้ว เอา อ๋อ แล้วก็น้ำเปล่าน้ำเปล่าสำหรับคุณ แล้วก็ แท็กซี่แล้วก็น้ำเปล่าคุณผู้ชายเหมือนมันจะประหยัดงบนะ โอเคคุณผู้ชายเอาน้ำเปล่าที่คุณอยากชอบไปเลย แล้ว วันนี้มัน เดินไปเดินมาทำไม ผู้ช่วยผมอ๋อผู้ช่วย หรืออะไร อ่ะเก็บไป ผู้ช่วย อันนี้ผู้ช่วยเหรอ อ๋อแอร์โฮสเตส อันนี้ก็ไม่มีนะ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องดู เขาเพิ่งออกไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม ออกทำไม มันเวียนหัวครับผมว่าผมชินแล้วไง เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกันคืออะไรรู้เปล่า ก็คือ ผมหมายถึงพร้อมกันคือแบบ กรณีนะ เขาเรียกว่าแมว จะทำคลิปแมวเข้าบ้านนะครับเพราะแมวมันเริ่มชินกับผมผมก็เลยจะให้มันเข้าบ้านนะครับ วันนี้มากี่คน อ๋อ แบบนี้เอง เลเวล1เวลา1แล้วผู้ช่วยผมมาจากไหน ผมงงผู้ช่วยผมมาจากไหน เฮ้ เป็นหนึ่ง ผู้ช่วยจากไหนเนี้ยเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ แล้วคุณมาจากไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องห่วงแล้วดิผมก็จะ ต้องให้เครื่องบินลำนี้ไปก่อนได้เลยเชื่อผม
Now we request your full attention. The flight attendants demonstrate the safety features on board this aircraft.
นะครับ
You must fasten your seatbelt, insert the metal fittings one into the other.
คุณมีปัญหาเยอะแล้วกัน
Strap.
ผมเหนื่อยเข้าใจปะคุณ ผมเหนื่อยกับคุณนี่แหละ ไปกันแล้วทุกคนเข้ามาที่นี่กันแล้ว
Emergency exits on this aircraft. Please take a few moments now to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. If we need to evacuate the aircraft, floor level lighting will guide you towards the exit. Doors can be opened
นะครับ นี่คือ economy class แบบแน่นมากนะครับ economy class เนี่ย ผมว่าผมเกลียด economy class มากที่สุดเลย
Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so seatbelt signs remain off throughout the flight.
แอร์โฮสเตส
Once again,
จะให้มาใส่หน้ากากได้ยังไงแอร์โฮสเตสคนเขางงเข้าใจว่าแอร์โฮสเตสมาช่วยกันทำยาก่อนดิ
Secure your mask first to assist the other person.
โอ๊ย ยากเกิน แค่อันนี้ เหลือเมื่อกี้คือผู้ช่วยเก็บขยะ แล้วไม่มีใครช่วยผมเลยเหรอตอนเนี้ย ผมงงอยู่
Overhead, fasten the straps around your waist and above. To inflate the vest,
โอเค
If you need to refill the vest, blow into the mouthpiece.
ช่วยหน่อยคุณ ไม่เห็นช่วยเลยน่ะ ไม่มีประโยชน์ไร้สาระมากกว่านั้น ไร้แบบไม่รู้จะพูดยังไงอะครับใช่ไหมทุกคน มันไร้ เลยสาระผมเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันนั่งหน้าให้ผมนั่งหลังนะ ผมไม่เอาเด้อแบบเนี้ย
Members wish you an enjoyable flight.
เออ ใช่ไหม คุณอย่ามาโซน business class นะ เรานี้มันเหนื่อยจริงๆเดี๋ยวผมเหนื่อยกับเราเนี้ย ทุกอย่างมันก็สวยเลยดิประเด็นอะ แต่ประเด็นคือคันนั้นนี่แหละ มันอันนี้กว่า ตอนเช้าพอดีเลยโชคดีที่ฝนไม่ตกถ้าฝนตกเครื่องบินคงจะตกแล้วอะนะครับ ดูประตูดิ ว่าแค่ประตูก็สมจริงแล้วอะ ตรงนี้กระจกใช่ไหม เจอกระจก แอร์โฮสเตสยังมีอะ ข้างหลังยังมีเลยอะ แต่ว่ากระจกอะไรดี บิน เครื่องบินเกิน เดี๋ยวเขาคุยกันข้างหลังผมเนี่ยคุยกันเนี่ยผมเปิดจอแบบฟรีเลยอะ เปิดจอฟรีเลยอะ ขอมุมมองที่เขาคุยกันหน่อย มองหน่อย ไม่มีอีก มองดันไม่มี ครับใช่ไหม ใช่ไหม รถขับ เริ่มมืดแล้วครับใช่ไหมครับทุกคน นี่ครับรีวิวเครื่องบิน คลิปรีวิวเครื่องบิน EP 2ครั้งที่2 part ที่2 part ที่2 part ที่2หวังว่า part นี้จะมีคนดูเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าคลิปล่าสุดอะ ที่เป็นวิดีโออะคนดูต้องเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่ถึงแสนหรอกไม่ถึงพันหรอก ร้อยมั้งหรือถ้าไม่ก็ หมื่น หรือถ้าไม่ก็พัน พันหมื่นแสนล้าน เนี่ย เราขับเครื่องบินกันยังไงอ่ะไม่เห็นมีพวงมาลัยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะไม่เห็นมีเกียร์ไม่เห็นมีอะไรเห็นแต่ปุ่มกับจอ เขาขับกันยังไงอ่ะ ใช้จอทัชเอาเหรอ เดี๋ยวผมอ่ะ จะบอกว่าเดี๋ยวผมอ่ะบางทีเดี๋ยวผมอ่ะก็จะ อัดคลิปด้วยคอมนะครับ คอมของผมก็ วันนี้อยู่ กรุณานั่ง เครื่องบินเตรียมตัวขึ้นแล้วไม่นั่ง ไม่ได้ แล้วเสียงแอร์โฮสเตสเหรอเมื่อกี้ดังป๊อก เสียงที่สมจริง ตอนก่อนไม่มีฮะหรือว่ามันอัปเดตใหม่ ก็จะอัปเดตใหม่ ครั้งที่สองนะครับ part ที่สอง รีวิวเครื่องบิน ใช่ไหมคุณครับ ใช่แล้วเรามี AirPods อยู่ แต่วันนี้เราก็เล่นโทรศัพท์ได้ ภารกิจนะ เนี่ยครับเครื่องบินก็ ขึ้นเสร็จแล้วนะครับมืดพอดี ก็เปลี่ยนไฟก่อน
Flight deck, we have reached our cruising altitude.
ไปกินข้าว
Start their in-flight service shortly. Sit back, relax.
ทุกคนเขากินอะไรกันนะ อันนี้แม่ครับอันนี้แผ่นอะไรครับ
ที่สุดอาหาร
เนี่ย
อะไร
แผ่นอะไร
ไม่รู้อะไร
อ๋อรู้แล้วเหมือนจานอะ ผมเกิดผิดเลยอะ คุณเอาอันนี้ใช่ไหมส่วนน้ำคุณเอาอะไรนะ แอร์โฮสเตสเราก็ถามอยู่นะครับ ผมปั่นแอร์โฮสเตสครับ จังหวะนี้ก็ปั่นไปดิครับ รออะไรอ่ะ นี่จังหวะนี้ โอเค ดูบอก business class ครับ ผมว่าผมช่วยแอร์โฮสเตสเขาดีกว่าเขาน่าจะเหนื่อยหนักๆมากเลย เอาไปน้ำครับ เอาไปครับเครื่องดื่ม
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck.
ช่วย
It looks like we're going to experience
ช่วยเลยอะ
turbulence in the next couple of minutes. At this time, please ensure your seatbelt is fastened.
หลัง เบาะ ไม่มีคน เก็บแน่นอน
Thank you.
ผมอยู่หลังเบาะ เมื่อยมือ เมื่อยมือ ปวดมือด้วย ครับ คุณปวดมือไหมเนี่ยตอนนี้ผมปวดมากเลยเนี่ย โอ้ย เดินผ่านคนนี้อีกอ่ะ แอร์โฮสเตสนี่ก็อันนี้เกินแล้วกัน เครื่องดื่มน้ำใช่ไหมเอาไปน้ำ จังหวะที่มันพูดนะ นี่ โอเค แต่ว่าผมแจกมันขอบคุณผมหรือเปล่า ผมงงทำไมนะผมมันเยอะ อ๋อ น้ำ economy class ผมจะเยอะนิดหนึ่งเพราะผมเล่น economy class มาหลายครั้งมากๆนะครับ ที่ผมบอกหลายครั้งคือหลายครั้งจริงๆนะ เหมือน ช่วยกันมาแอร์โฮสเตส เอา คุณไม่แจกคนนี้เหรอ แบบนั้นแหละแอร์โฮสเตสทำงานให้มันเร็วๆหน่อยแอร์โฮสเตสคนอะ ทำงานแอร์โฮสเตสทำงาน โหทำงานช่วย นี่มันต้องทำงานช่วยกันแบบนี้ ใช่ไหม เสีย เปล่าโคลามั้ง สีจาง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  จะไปซินะ เอ้ยลืมไอ้น้ำดิ เอาไป เอาไปน้ำปั่นน้ำส้มปั่น ขนมแบ่งกันกินได้นะทุกคนใครที่ อันนี้จะ แบ่งกันกินด้วยนะ เอาสลัดใช่ไหม ให้ทันด้วย เขาเสร็จแบบ ก็บอกว่าเลื่อนแล้วต่อไปเลย ชิลชิล ทำงานแบบชิลชิลแย่งแอร์โฮสเตสทำ ก็ผมชิล อันนี้สีอะไร อันนี้ยาก ไม่ได้ยากแต่ อันนี้มันสีอันนี้ผมก็เลยวงๆหน่อย อ๋อ เก็บขยะเก็บขยะแอร์โฮสเตส
Started our initial descent and will be landing soon.
เก็บขยะ
Thanks for flying with us. We hope to see you
แอร์โฮสเตสมันไม่เก็บอ่ะเออเก็บสักที จะมาแย่งผมไม่ได้นะแอร์โฮสเตสผมต้องเก็บ business class น่าแย่ผมว่าแล้วมันต้องมาแย่งผม เออ ไปไป ไปไหนแอร์โฮสเตส ฝั่งนี้ไม่เกี่ยวดิแอร์โฮสเตส โอ้ยเก็บของก็ช้า ช่วยเก็บก็ได้ เก็บของก็ช้าแอร์โฮสเตสเนี่ย สงสัยผมต้องเพิ่มเลเวลให้แอร์โฮสเตสเขาซะแล้วแหละ ใช่ไหมครับทุกคน ผมว่าลิขสิทธิ์แน่เลยอะ ไม่เป็นไรคลิปนี้ลิขสิทธิ์ก็คนดูเยอะ
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
เขาเปลี่ยนสีไฟ ไฟแจ้งเตือน ใครมาเดิน โอ้ นะครับ เดี๋ยวผมต้องเร่งมือแล้ว เพราะแบตผมใกล้หมด แอร์โฮสเตสช่วยได้ด้วยนะแอร์โฮสเตส ก็มันจะลงแล้ว อย่าลืมทำภารกิจแบบนี้ นะครับ นี่ business class สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบ business class ให้กดไลค์นะครับ แต่ถ้าใครชอบ economy class ให้คอมเมนต์มานะครับ แต่ถ้าใครชอบ first class ให้กดติดตามนะครับ เข้าใจไหมครับ กดเลย ถ้าเกิดคุณชอบอะไร คุณก็กดเลยนะครับทุกคน เครื่องบิน ถึงสนามบินแล้วเย้ ถึงสนามบินสักที นะครับ ได้ถึงสนามบินสักทีเย้เซอร์ใครที่อยากให้ผมทำคลิปรีวิวเครื่องบินอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาอีกนะครับ แต่จะมีจริงด้วยในปีนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกคนด้วยนะครับ ผมลืมสวัสดีมา 2-3 คลิปแล้ว ข้ามเลยข้ามเลย ผมจะยังไม่เปิดประตู รู้ไหมทำไมครับ อันนี้ไงครับ ก็เปิดอันนี้ให้หมดครับ ผมก็เลยยังไม่อยากเปิดประตู เอ้าผมงงอ๋อ แล้วแอร์โฮสเตสมันมานั่งหน้าเหรอ เอ้าผมงงแอร์โฮสเตสออกเกมเหรอ แอร์โฮสเตสอ๋อแอร์โฮสเตสยังอยู่ก็นึกว่าแอร์โฮสเตสออกเกมแล้วผมวางมาได้ไง อะไรคือ Blink ไม่เคยใช้ Blink คืออะไรไม่เคยใช้ Blink แอร์โฮสเตสก็ไม่มาช่วยเลยอย่างนี้ กระเป๋ากระเป๋งร่วงหมด ใช่ไหมครับทุกคน โอเค นี่ตังมาแล้ว Yes. ทุกคนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบเครื่องบิน First Class ให้กด 1 ใครชอบ Business Class ให้กด 2 ใครชอบ Economy Class ให้กด 3 มาเลยค่ะ บ๊ายบาย ผมกด 1 ครับ หรือไม่กด 2 ก็ได้ บ๊ายบาย